ทุกครั้งที่มีเสียงวิจารณ์เขามักจะโชว์ผลงานในสนามเพื่อตอบกลับและทุกครั้งที่ผู้คนเริ่มตั้งคำถามเขาจะใช้การยิงประตูเพื่อตอบแทนในทุกข้อสงสัยและทันใดที่ฤดูกาลของไทยลีกได้รูดม่านเปิดฉากขึ้นอีกครั้งธีรศิลป์ก็ยังคงเป็นเทพมุ้ยคนเดิมเสมอครับในช่วงเวลาที่ธีรศิลป์ แดงดาอายุอานามเลยหลักสามมาได้สักระยะนั้นมันก็มักจะมีคำพูดที่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนต้นคิดโผล่ขึ้นมาในโลกโซเชียลประมาณว่ามุ้ยหมดแล้วอยู่เป็นช่วงๆแหละครับแต่ทว่าเท่าที่แอดมินได้ตามดูฟุตบอลไทยมานั้นมันก็ทุกครั้งไปเช่นกันครับที่เจ้ามุ้ยจะใช้การส่งลูกบอลเข้าไปซุกก้นตะข่ายเพื่อกลบเสียงในทุกความครหาเหล่านั้นและครั้งนี้ก็เช่นกันครับธีรศิลป์ แดงดาในวัย สามสิบเจ็ด ปีย้ายจากสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดมาสู่สโมสรแบงคอกยูไนเต็ดและเป็นการร่วมงานกันอีกครั้งกับโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานครับและเพียงแค่เกมแรกในสีเสื้อของแข้งเทพเท่านั้นเอลแดงดาก็สำแดงเดชทันทีครับโดยการยิงประตูสุดสวยจากการยกมาให้ของเซยะคุโนริครับจากลูกยิงที่ดูเหมือนจะง่ายแต่ทว่าจังหวะนั้นการยิงแบบนั้นมันไม่ง่ายแน่ๆครับต้องใช้ทั้งการอ่านจังหวะเลี้ยงตัวอยู่ในลายกองหลังการจัดระเบียบร่างกายรวมถึงเทคนิคของการวางเท้าครับหลังเกมโค้ชแบนยังออกปากชมเลยครับว่าในจังหวะนั้นหากเป็นคนอื่นบอลอาจจะไม่เป็นประตูก็ได้ครับทุกอย่างมันสะท้อนออกมาได้อย่างดีถึงประเด็นข้างต้นเลยครับว่าณปัจจุบันธีรศิลป์ แดงดาอาจจะอายุอานามมากขึ้นก็จริงครับร่างกายอาจจะไม่ได้ปราดเปรียวว่องไวเหมือนเดิมแต่ทว่ามันก็ถูกอัดแน่นไปด้วยทักษะเทคนิคและประสบการณ์อันมากมายที่อัดแน่นอยู่ในตัวเขาครับชนาธิป สงกระสินเคยกล่าวเอาไว้ครับว่ามันหมดหรือไม่หมดไม่ได้วัดกันที่อายุถ้าสมมุติว่าอายุสัก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า แต่ยังเล่นได้เล่นดียังยิงประตูได้ก็ต้องได้เล่นส่วนคนที่อายุน้อยกว่าถ้าเล่นแย่กว่าก็ต้องนั่งและที่สำคัญอย่าเจ็บก็พอครับและนี่คือปฐมบทของเทพมุ้ยกับทัพแข้งเทพแบงคอกยูไนเต็ดแหละครับ